สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่อง Cute Pet Family ค่ะ ทุกคนเราไปเจอรองเท้าราคาถูกมาก ถูกกว่าที่เราเคยซื้อมาก่อนหน้านั้น ซึ่งเป็นยี่ห้อเดียวกัน ไซส์เดียวกัน เราก็เลยลองสั่งมาให้ชายถังค่ะ วันนี้พอพัสดุมาก็มาลุ้นกันว่าข้างในมันจะเป็นยังไง มันจะโอเคไหมกับราคานี้ แม่ครับ ถังขอดูหน่อยมันของถังหรือเปล่าครับแม่ นี่มันพัสดุของถังชัดๆ ถังขอดูหน่อยครับ ถังขอดูหน่อยว่ามันคืออะไรครับแม่
ถ้าเขาเห็นแล้วก็ประมาณ 2 บาท
อุ๊ยตื่นเต้นจังเลยครับแม่ เร็วๆครับแม่ถังอยากรู้ ถังอยากรู้ ตื่นเต้นตื่นเต้นจังเลยครับ
หน้ากล่องไป คนมันมีส่วนร่วมมากเลยนะ คอยก่อนคอยก่อนครับคอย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  โอเค ว้าว ว้าวอยู่หน้าหมาแบบว้าว
แม่ครับแม่ครับ
แต่
แม่รู้จักคำว่า over acting หรือเปล่าครับแม่
เปิดออกมาแล้วค่ะวิ่งเลย ว้าวมันคืออะไรคะว้าว โอ้ อะไรมันเห็นเล็ก XL นะเนี่ยโอ้น่าจะใหญ่อยู่น่าจะใหญ่น่าจะใหญ่อันนี้คือรองเท้าพี่ถังนะทุกคนเวลาถังเห็นรองเท้าถังจะวิ่งหนีวิ่ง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 
เอ๊ะถังว่ามันคุ้นๆนะครับแม่
อยากวิ่ง
เอ๊ะทำไมมันคุ้นๆอย่างนี้ครับแม่ครับไหนถังลองดมดูสิครับ
หนีแล้วทุกคน หมาหนีไปแล้วทุกคน เห็นรองเท้าหมาหนี
เฮ้ยนี่มันรองเท้าชัดๆถังเพนก่อนนะครับแม่ ถังเพนก่อนนะครับ
คนครับหมาหนีไปแล้วค่ะพี่ถังหนีไปแล้วพี่ถังเห็นรองเท้าพี่ถังหนีไปแล้วทุกคน น่าจะเท่า XL XL นี่ XL โอ้ใส่เท่าเดิมเท่าเดิมครับเท่าเดิมใช่เท่าเดิม แล้วก็ นี่นะคะ หนีแล้วค่ะหมาหนีแล้วค่ะ สีรองเท้าค่ะ ซื้อรองเท้าให้พี่ถังคนดู พี่ถังหนีไปแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าที่หลัง โอเค XXL โอเค XXL หนีทุกคนหมาหนี แต่ละร้านเนี่ย เขา ก็จะน่าจะได้มันใหญ่กว่ามือแม่แต่ทุกคนเพราะว่าเท้าถังมันก็จะประมาณเนี้ย มันมีสองสีทุกคนแต่ สีอีกสีหนึ่งทุกคน อันนี้อะไรเขามีตารางไซส์ให้ด้วยเนี่ยเขามีตารางไซส์ให้ด้วยว่าเท่านี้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 ประมาณนี้ถูกแล้วค่ะถูกแล้ว เราตอนแรกเราดูเหมือนว่ามันเล็กๆแต่มันก็เท่ากับที่เราเคยสั่งให้น้องนั่นแหละนะ สั่งเหมือนกันค่ะ ทุกคนเราจะลองสีไหนก่อนดีคะทุกคนค่ะอุ้ยเดี๋ยวกัน เช็คคุณภาพก่อน นี่ค่ะทุกคนเอาสีอะไรดีเอาสีเขียวแล้วกันเนาะวันนี้เราจะใส่สีเขียวให้น้องนะคะทุกคนใส่สีเขียวให้พี่ค่ะ สีเขียว สีเขียวนะคะทุกคนโอเคเราไปใส่ให้พี่ถังกันค่ะโอเคเช็คแล้วคุณภาพโอเคไม่มีขาดไม่มีชำรุดเสียหายนะคะสั่งให้น้องสองคู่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 เช็คแล้วไม่มีขาดไม่มีชำรุดเสียหายตอนนี้ถังมาแม่เร็วมาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยังงงอยู่มาใกล้ๆหนีแล้วทุกคน
ไหนไหนดูใกล้ๆ
น้องหนีไปแล้วทุกคน
เอามันรองเท้าจริงๆด้วย
มาใกล้ๆแม่มานี่
ถังขอหลบก่อนนะครับทุกคน
ทุกคนน้องหนีไปแล้วค่ะ เราจะทำการใส่สีเขียวให้น้องนะคะ
แม่ครับไม่ใช่ไม่ได้แล้วครับแม่ถังไม่อยากใส่ครับ
หนีไปแล้วหนีไป แล้ว มันเล็ก
แม่จะทำอะไรไม่ปรึกษาถังชักคำเลยนะครับแม่ว่าถังชอบไม่ชอบอ่ะ
ตีนหมาใหญ่อุ้ยร้านนี้ทำไมมันเล็กจังเลยทำไมมันเล็กจังเลย หมานี้ แม่อยากลองมันใส่ได้หรือเปล่าเย็นๆแม่อยากลองมันใส่ได้หรือเปล่าตายแล้วทุกคนคะ แป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึง ตอนแรกแม่ว่ามันเล็กมันก็ไม่เล็กมันก็เท่าเดิมไม่รู้ แสดงว่าแต่ละร้านมันทำไม่เหมือนกันไงวะ ทุกคน แต่ละร้านมันไม่เหมือนกัน แต่มันดูเหมือนมันจะเล็กกว่าของแม่ต้องเอาไปเทียบกับของเดิมก่อนว่า มันเล็กกว่าของเดิมหรือเปล่า ตกลงไม่ห ล็กเท่าเดิมนั่นแหละ โอเคทุกคน ไงล่ะตัวนี้เหมือนว่ามันจะรวมๆนะตัวนี้น่าจะมีสักนิดค่ะทุกคน เหมือนมันตัวมันเหมือนมันเล็กกว่าไอ้ตัวรอบแรกที่เราสั่งมาเปล่าถังไม่นะก็เท่ากันนะยังไม่ต้องไปเทียบกัน อ่ะวางเท้าลงไป ก็ไม่เล็กก็ไม่เล็ก อันนี้คือรีวิวนะคะก็คือรองเท้าที่ได้มาก็ถังสามารถใส่ได้อันนี้คือไซส์ XXL ค่ะทุกคนอันนี้คือรองเท้ากันน้ำนะคะทุกคนเวลาน้องออกไปข้างนอก เท้าน้องก็ไม่เปื้อนนะคะทุกคนไม่เปื้อนโคลนไม่เปื้อนสิ่งสกปรกนะคะทุกคน น้องอาจจะเดินยังนั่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 งเร็วนั่งนั่งนั่งครับนั่ง ถังนั่งไม่กล้านั่งนั่ง เอ้า มันวิ่งนะวิ่งไปหาน้อง <laughs> นี่ไงเจ้าลูกสะใภ้ เธอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอจะมานอนอ้าท้องอย่างนี้เธอจะมานอนอ้าขาอย่างนี้ให้ลูกชายฉันไม่ได้นะลูกชายฉันผู้ดีมีสกุลนะจ๊ะเธอจ๋าฮะลูกชายฉันผู้ดีมีสกุลนะจ๊ะเธอจ๋าดู
เห็นใจหนูเถอะ หนูแอบชอบพี่ถังมานานแล้วอ่ะ หนูแอบชอบพี่ถังมานานแล้วเห็นใจหนูเถอะค่ะ นะนะนะรับหนูเป็นลูกสะใภ้นะ
ให้น้องด้วยให้น้องกินไหมน้องกินอยู่ ตายแล้วลูกชาย ได้ของกินปุ๊บกลับบ้านทุกคน ได้ของกินปุ๊บกลับบ้าน ตกลงชอบพี่ถังหรือว่าอะไรยังไงไม่แน่ใจจะได้ของกินปุ๊บมันกลับบ้านทันที <laughs> ดูสิ มันแอบชอบลูกชายแม่ไม่ได้ลูกชายแม่เป็นหมาผู้ดีมีสกุลนะคะลูกค่ะ ถังมีชาติตระกูลนะบอกสิ มันมาใหม่ น้องมาใหม่เอ้ยหยอกหยอกหยอกน้องไม่ได้บูลลี่น้องนะทุกคนนะ ไม่เป็นเรื่องนะ ขำๆกับน้องเฉยสวัสดีชอบพี่ถังเหรอชอบพี่ถังมากไหมมาหาพี่ถังทุกวันเลยฮะ
ใช่ค่ะแม่หนูชอบพี่ถังมากเลยค่ะ หนูชอบพี่ถังนะคะพี่ถังขาหนูชอบพี่ถังนะคะหนูมาหาพี่ถังทุกวันเลยเมื่อไหร่พี่ถังจะใจอ่อนกับหนูคะพี่ถังขาเมื่อไหร่คุณแม่จะใจอ่อนกับหนูคะ สรุปรองเท้าที่สั่งมาใช้งานได้ปกตินะคะทุกคนราคาถูกแต่ใช้งานได้ค่ะ ส่วนสาวหน้าบ้านที่มาหาถังก็ปล่อยให้น้องรอไปก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยค่ะ